สวัสดีครับพบกับผมครับ ZELFUR ครับวันนี้มีหัวข้อเร่งด่วนนะครับที่พ่อแม่พี่น้องชาว ZELFUR Channel เนี่ย request เข้ามานะครับหลังจากที่ออกคลิปไปคลิปที่แล้วนะครับเกี่ยวกับ New Impact Engine นะครับว่านักเตะคนไหนเนี่ยที่เราควรจะมีไว้บ้างนะครับซึ่งมันได้แค่15คนเนี่ยบอกคำเดียวว่ามันไม่พอนะครับเพราะมันมีนักเตะคนอื่นที่ ดีแต่ เอาเข้ามาไม่หมดครับเพราะว่าถ้าเอาหมดเนี่ยคลิปคงยาวเป็น1ชั่วโมงแน่ๆเลยนะครับแล้วก็มีคนถามเข้ามาในคอมเมนต์เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยตอบไม่ไหวครับเพราะฉะนั้นผมจะทำคลิปนี้คลิปเดียวแล้วแยกทุกชั้นปีให้ทุกคนได้รับทราบพร้อมกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราไปดูข้อมูลเหล่านี้กันเลยดีกว่านะครับซึ่งผมจะตั้งต้นที่เซิร์ฟเวอร์ไทยครับเพราะว่า ผมจะตั้งชื่อตอนนี้ว่ารวมนักเตะที่จะได้ไปต่อนะครับของแต่ละชั้นปีใน New Impact Engine นะครับส่วนนักเตะปี 2015 ผมจะอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับคือผมทำอะไรผมก็จะอ้างอิงจากราคาแล้วก็จากที่ผมลองนะครับส่วนอันไหนที่ผมไม่เคยลองหรือว่าผมไม่เคย test หรือว่าไม่มีแหล่งอ้างอิงเนี่ยผมก็จะไม่พูดนะครับสุดแล้วแต่ท่านผู้ชมเนี่ยจะเป็นคนตัดสินแล้วก็เป็นคนวิเคราะห์นะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเอาแล้วกันนะครับว่ามันดีจริงหรือไม่ดีจริงนะครับเราไม่ได้บังคับให้ท่านเชื่อถ้าท่านไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ว่าอะไรแต่ท่านโอเคก็ขอบคุณนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเรามาเริ่มปีแรกเลยครับปี 2006 นะครับนักเตะตัวไหนที่จะได้ไปต่อนะครับตัวไหนที่ผมไม่พูดเนี่ย คือฆ่าทิ้งไปเลยนะครับคือเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเขาไม่เล่นกันเลยนะครับคือผมแทบไม่เห็นเลยนะครับปี 2006 นะครับ 2006 ปุ๊บ ตัวอะไรตัวไม่กี่ตัวครับที่จะผ่านไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่จะผ่านไปเล่นใน New Impact Engine ตัวแรกก็คือฟรานเชสโก ตอตตี้นะครับปี 06 นะครับตัวนี้ยังใช้ได้ดีอยู่ใน Engine หน้านะครับนี่ครับใน New Impact Engine ฟรานเชสโก ตอตติ 06 ยังเป็นตัวผู้เล่นที่ใช้ได้นะครับตัวถัดมาครับของปี 06 ครับคนนี้ครับเทียรี่ อองบรีครับปี 06 ยังดีอยู่ครับและยังใช้งานได้ดีครับเป็นตัวหลักเลยนะครับเป็นแบบกองหน้าเพชฌฆาตแพทหน้าเลยนะครับสำหรับเทียรี่ อองรีนะครับควรจะหาซื้อเก็บไว้นะครับตอนนี้ก็ราคาไป40กว่า M แล้วนะครับ เฟอร์ดินานด์ 06 ส่วนตัวอันนี้แถมให้นะครับ กลางๆนะครับกลางๆเพราะเดี๋ยวจะต้องมีคนมาถาม คือเขาหันไปใช้ 06WC กันแล้วนะครับถ้าใครยังใช้ไอ้ตัวนี้อยู่เนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนนะครับแนะนำให้อัปเกรดแต่ถ้าคุณมีบวก5แล้วคุณจะใช้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนนักเตะปี 06 ตัวอื่นที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อมาทั้งหมดนี้นะครับ ผมไม่เห็นเกาหลีเขาเล่นกันเลยนะครับ หรือว่าแบบอัพไป Impact Engine แล้วมันจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่า นักเตะเหล่านี้ไม่ใช่ปี top แล้วนะครับ โอเค งั้นผมข้ามปี 06 ไปเลยแล้วกันนะครับ 06 ที่ได้ไปต่อสรุปสั้นๆครับฟรานเชสโก ตอตตี้นะครับ และก็เทียรี่อองรีนะครับ เราไปที่ปี 2007 กันเลยดีกว่านะครับ ปี 2007 แน่นอนครับ ตัวแรกที่ยังไปต่อได้นะครับนั่นคือโรนัลดินโญ่นะครับ ปี 07 นะครับ คุณได้ไปต่อนะครับนี่ครับคุณยังได้ไปต่ออยู่ยังโหดอยู่ ยังโหดอยู่นะครับ ส่วนโรนัลโดปี 07 เนี่ยไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเขาโดนเอา skill แฝง วิ่งเร็วออกนะครับ เลี้ยงบอลเร็วออกนะครับ ทีนี้เนี่ยโด 07 เนี่ยมีความเด่นเรื่องการเลี้ยงบอลเร็วนะครับ ทีเนี้ยมันโดนเอาออกนะครับ มันก็กลายเป็นโด้หงอยๆตัวหนึ่งนะครับ สังเกตว่าราคาตกอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็ลงมาเหลือ 100M นะครับสำหรับบวก5นะครับ ผมมีแล้วผมก็ขายไปแล้วเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปที่จะได้ไปต่อนะครับ ก็เป็นผู้รักษาประตูแล้วกันนะครับ เป็นปีเตอร์เช็คปี 07 นะครับ ยังมี skill ขว้างบอลที่ดีอยู่นะครับสำหรับปีเตอร์เช็คนะครับ ก็ควรจะเก็บมันไว้นะครับสำหรับปีเตอร์เช็คถ้าใครมีอยู่แล้วเนี่ยเล่นต่อได้เลยนะครับ ราคาไม่น่าจะตกนะครับ ผู้รักษาประตู ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสอะไรกับมันมากเท่าไหร่นะครับ ตัวต่อมาครับ เหมือนเดิมครับ <laughs> เทียรี่อองลีปี 07 ครับ ความคือกันเนี่ย เกาหลี 07 จะแพงกว่า 06 ซะด้วยซ้ำนะครับ 07 แพงกว่า 06 ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ แต่ มันคือมันสองปีที่คู่คี่กันมาก ผมยังไม่ฟันธงว่าใครดีกว่าใครครับ แต่ว่าคุณมีปัญญาซื้อ 07 ก็ซื้อครับ คุณอยากซื้อ 06 ก็ซื้อแล้วกัน แต่ 07 เทียรี่อองลีได้ไปต่อครับ ตอนนี้ราคาเซิร์ฟเวอร์ไทยก็นู่นแหละครับ 25 ล้านถูกกว่า 06 เกือบเท่านึงเลยนะครับ ส่วนนักเตะตัวอื่นที่ผมไม่ได้เอ่ยถึง อ่ะแถมให้อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับเอสเซียง 07 ไปต่อได้แล้วกันนะครับ ไปเล่นต่อได้ครับ เนื่องจากตัวเล็กแล้วก็คล่องแล้วก็เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับ ประกอบกับราคาตอนนี้ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ถ้าใครจะเก็บเอสเซียงไว้เป็นอะไรครับ เอาไว้ยืนแบ็คบ้าง เอาไว้ยืนเซนCDM มิดฟิลด์ตัวรับบ้างก็เอสเซียงก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาให้เขาไปต่อด้วยแล้วกันนะครับ สรุปปี 07 ที่ได้ไปต่อนะครับ มีโรนัลดินโญ่นะครับ มีปีเตอร์เช็คนะครับ แล้วก็เทียรี่อองลี แล้วก็แถมด้วยมิเกลเอสเซียงนะครับ ปี 07 ผ่านไปครับ อย่างรวดเร็วครับ เราไปที่ปี 08 กันเลยนะครับ ว่าใครสมควรได้ไปต่อบ้างนะครับ ปี 08 เนี่ยโรนัลโดมองว่าไปต่อได้นะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ผมอนุญาตให้ไปต่อนะครับ เพราะว่าพี่โดแกโหดอยู่แล้วนะครับ และปีนี้แกก็ เล่นเขาเรียกว่าอะไร มันจะต่างกับปี 07 นิดนึงนะครับ ปี 07 เนี่ยมันจะเน้นแบบวิ่งเลี้ยงเร็วๆเร็วๆแล้วมีความอึดอะไรอย่างเงี้ย แต่ปี 08 ก็ใกล้เคียงนะครับ แล้วมันก็ เป็นปีที่ดีอ่ะ07 นิดนึงแล้วนะครับตอนนี้นะครับราคาก็ไปกว่าเยอะแล้วนะครับอ่ะปี 08 นะครับตัวแรกคริสเตียโนโรนัลโดนะครับคุณได้ไปต่อนะครับตัวที่2ครับเหมือนเดิมครับมิเกลเอสเซียงนะครับ08นะครับเกาหลีเนี่ยอาจจะไม่นิยมนะครับแต่ผมเชื่อเลยว่าเข้ามือคนไทยแน่นอนครับแล้วมิเกลเอสเซียงและเป็นตัวที่ผมชอบมากด้วยนะครับเอสเซียง08ได้ไปต่อนะครับได้ไปต่อครับไปต่อยาวๆเลยครับสำหรับเอสเซียง08ครับและตัวสุดท้ายของปี 08 นะครับ นั่นก็คือ เซคิโอ รามอสนั่นเองนะครับปี 08 ครับคุณยังได้ไปต่อนะครับเนื่องจากความโหดของพี่แกนะครับการยืนแบ็กการยืนเซนเตอร์ของพี่แกเนี่ยแน่นจริงครับรามอสปี 08 ยังติดโผเข้าทำเนียบมาอยู่นะครับสำหรับนักเตะที่ได้ไปต่อนะครับนี่ครับสนนราคาเซิร์ฟไทยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ10 ล้านนะครับ10 ล้านสรุปนักเตะปี 08 ที่จะได้ไปต่อนะครับมีคริสเตียโนโรนัลโดครับตัวที่1ครับ ตัวที่2มิเกลเอสเซียงครับ ตัวที่3เซคิโอ รามอสนั่นเองนะครับผมให้แค่3ตัวนะครับตัวอื่นตกไปเลยนะครับไม่ใช้ครับถัดมาครับไปอย่างรวดเร็วครับปี 2009 นะครับ ปี 2009 นักเตะที่จะได้ไปต่อนะครับ ผมให้ตัวเดียวผมชอบตัวเดียวนะครับนั่นก็คือซาตรันอิบราฮิโมวิชนะครับชอบอยู่ตัวเดียวจริงๆนะครับตัวอื่นไม่ชอบเลยครับเนี่ยมองหาใครไม่มีเลยครับ นี่ครับซาตันอิบราฮิโมวิชนะครับ แพทหน้าเนี่ยส่วนตัวนะครับผมชอบอิบบา09มากกว่าอิบบา11อีกนะครับเพราะว่าเขามีความคล่องและเขามีสมดุลที่ดีกว่าครับคือเขาไปกับบอลได้ดีกว่านะฮะส่วนแพทเนี้ยแพทปัจจุบันเนี่ยอิบบามันแข็งเลยครับอิบบา11เวลาวิ่งไปทื่อๆอะไรเงี้ยมันเบียดชนยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า ผมต้องเอาตัวรอดได้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้ skill ฟึบฟึบฟึบไปด้วยนะครับอิบบา09ตอบโจทย์บ้างครับปี09ผมให้นักเตะคนเดียวที่ได้ไปต่อนะครับแล้วไปต่อแบบเท่ๆหล่อๆนั่นก็คือสลาตันอิบราฮิโมวิชปี 09 นะครับถือว่าโหดสัตว์รัสเซียออสเตรียเวียนนานะครับก็ชอบมากนะครับชอบมากจริงอิบบา09นะครับคุณเปลี่ยนเลยครับตอนนี้ราคาก็เริ่มพุ่งมานิดๆบวก5อยู่ที่ 250M นี่น่าโดนนะครับแต่บอกก่อนผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการซื้อขายนะครับผมไม่มีขายนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะหาว่าผมเชียร์ให้มาซื้อนะครับอ่ะประมาณนี้ปี 2010 นะครับปียอดแย่เลยครับทุกวันนี้นะครับสำหรับปี 2010 ครับฟันธงลงไปเต็มๆเลยว่า ไม่มีนักเตะตัวไหนได้ไปต่อ รวมไปถึงด็อกบา10ก็ไม่ได้ไปต่อนะครับ ไม่มีครับผมไม่ให้ใครไปทั้งนั้นครับอยู่ที่นี่กันก่อนครับอยู่ที่ไทยแล้วให้มันจบไปกับ engine เดิมครับไม่มีนักเตะคนไหนของปี 2010 ที่น่าใช้เลยนะครับใน New Impact Engine นะครับข้ามแม่งไปเลยแล้วกันนะครับจะมีนิดเดียวนะครับอาจจะเป็นอิเนสตานะครับอ่ะบอกให้นิดนึงครับอาจจะเป็นอิเนสตาที่เกาหลีแพงมากนะครับแต่ว่าคนไทยไม่นิยมครับตัวมันเล็กนะครับก็ เอาเป็นว่า ไออิเนต้าเนี่ยก็ไม่สมควรไปหรอกแต่ก็ดีกว่าทั้งปีนี้ไม่มีอะไรดีเลยเอาอิเนต้าไปแล้วกันนะครับโอเค ปี 2011 ครับข้ามไปเลยครับโอ้โหปี 2011 ที่น่าใช้นะครับที่ได้ไปต่อคือโรนัลโดอีกแล้วนะครับโรนัลโดปี 2011 นะครับไปต่อได้นะครับโรนัลโดยังเอาตัวรอดได้ทุกรอบนะครับ ส่วนล็อบเบนเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้ไปใช้นักเตะปีอื่นละมันจะมีล็อบเบนปี top ขึ้นมาปี 10 บอลโลกนะครับเพิ่งผมไปลองใช้มาแล้ว บอกเลยโหดสัสซึ่งจะทำให้ปีหลังๆเนี่ย drop ลงไปเยอะเลยนะครับว่าจะเป็นปี W หรือปีอื่นก็ไม่ผ่านแล้วกันนะครับไม่ผ่านนะครับ ก็เซอร์คิโออาเกโรนะครับถามว่าปี 11 ผ่านไหมผมให้ไปต่อนะครับเซอร์คิโอกุนอาเกโรไปต่อได้ครับตอนนี้ราคาอยู่ที่4 ล้านนะครับก็ถือว่าแรงอยู่นะครับถือว่าแรงอยู่ ตัวต่อไป ไม่มีนะครับสรุปนักเตะที่จะได้ไปต่อปี 2011 ในมุมมองของผมก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนะครับและก็เซอร์คิโอกุนอาเกโรส่วนอิบบา 11 ครับถามว่าทำไมผมถึงมาให้มันไปครับอย่างที่บอกไปตอนปี 09 นะครับคือผมชอบอิบบา ที่มีความคล่องตัวมากกว่าปี 2011 นะครับแล้วมันไปกับบอลได้ดีกว่าซึ่งแพ็คหน้าเนี่ย ค่าพลังสำคัญสำคัญทุกคนก็ควรจะรู้นะครับว่าจะเป็นเรื่องของความคล่องตัวการเลี้ยงบอลการไปกับบอลได้ดีครับนั่นเองนะครับปี 11 ผมเลยไม่ให้ไปต่อนะครับผมขายทิ้งเลยนะครับไปเล่นปุ๊บผมขายตัวแรกเลยครับลองซื้อมาเล่นปุ๊บเอ๊ะมันไม่เข้ามือนะหรือว่าจะเป็นที่ผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวปี 2015 เราข้ามไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปตอนท้ายนะครับปี 10 ยุโรปนักเตะที่ได้ไปต่อนะครับไล่ไปเลยครับลีโอเนลเมสซี่ครับ ยังดีอยู่ครับยังดีอยู่นะครับสำหรับลีโอเนลเมสซี่นะฮะนี่ครับเป็นปีหนึ่งที่ top พอสมควรนะครับสำหรับลีโอเนลเมสซี่และ skill 5 ดาวด้วยนะครับนี่ เท้าก็เท้าที่เล่นก็โอเคนะครับนี่เป็นปีที่ผมชอบนะครับสำหรับลีโอเนลเมสซี่นะครับ คนที่จะได้ไปต่อ ปี 10 ยุโรปตัวต่อไปคือเนมันยาวีดิตนั่นเองนะครับปราการหลังจอมแกร่งเลยนะครับนี่ครับโหดสัตว์รัสเซียนะครับตัวนี้นะครับควรจะมีเก็บไว้นะครับสำหรับเนมันยาวีดิตตัวต่อมาคือเซคิโอรามอสนั่นเองนะครับขออนุญาตทานน้ำแป๊บหนึ่งนะครับคือแรปมาประมาณ10 นาทีแล้วนะครับ ดูน้ำครับ เซคิโอรามอสครับด้วยพลังขนาดนี้ราคาขนาดนี้ครับคุณได้ไปต่อแน่นอนอยู่แล้วครับสำหรับเซคิโอรามอสนะครับ ไม่ต้องห่วงพี่แกเลยนะครับยังเฟี้ยวอยู่นะครับตัวต่อมาครับเวนรูนี่ครับก็ยังดีอยู่นะฮะเพราะไม่รู้ว่ามีปีไหนที่ดีกับมันแล้วนะฮะสำหรับเวนรูนี่ครับยังเล่นได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีเดอะไรมากมายนะฮะแต่ก็เป็นรูนี่ปีโคตร top ของมันแล้วนะครับถ้าไม่มีใช้ก็ไม่รู้ทำไงนะเพราะว่ามีความคล่องตัวเยอะนะครับปีนี้ ตัวต่อมาครับ ด็อกบา10ยูผมข้ามไปเลยนะครับส่วนตัวผมมองผมไม่ใช้นะครับตัวต่อมาครับแกเรตเบลครับปี 2010 ยังใช้ดีอยู่นะครับใช้ดีจึงบอกเพื่อนเลยนะครับมีประมาณบวก2บวก3นี่จัดว่าแจ่มนะครับสำหรับแกเรตเบลได้ไปต่อครับผม แกเรตเบลได้ไปต่อส่วนนักเตะอื่นๆนะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งมันจะมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง นี่ครับอีกตัวหนึ่งที่ได้ไปต่อนั่นคือเซคิโอบูสเกตนะครับปี 2010 ยุโรปนะครับยุโรปนะครับซึ่งเกาหลีแพงมากครับตัวนี้แม่งเกือบ20 RM นะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับคือเขานิยมทำ full team กันนะครับคือไม่ต้องไปโตกตากราคาประเทศเขานะครับ คือเขานิยมทำ full team บาร์ซ่ามาดริดอะไรพวกเนี้ย แล้วนักเตะที่อยู่ในแต่มันจะแพงมากครับเพราะเขาทำ full team กัน ส่วนค่าพลังหรืออะไรที่จำเป็นของเจ้าบุสเกตเนี่ยมันก็พอเล่นได้ในตำแหน่ง CDM นะครับเพราะฉะนั้นปีหน้า New Impact Engine ผมให้เซคิโอบูสเกตได้ไปต่อนะครับไม่ใช่ปีหน้าเนี่ยปีนี้นี่แหละนะครับสรุปนักเตะที่ได้ไปต่อของปี 2010 ยุโรปนะครับ1ครับลีโอเนลเมสซี่ครับ2เนมันยาวีดิช3เซคิโอบรามอส4เวลูนี่5กาเรตเบลนะครับแล้วก็6ครับเซคิโอบูสเกตนะครับ ที่เหลือ ข้ามไปเลยนะครับแล้วแต่ท่านนะครับถ้าท่านจะเก็บเอาไว้ใช้ก็ตามแล้วแต่ท่านนะครับ มาที่ปี 08 แดงครับนี่เราเริ่มแบบขึ้นมาปี top เรื่อยๆนะครับมันก็จะเริ่มมีนักเตะเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับปี top เอาไปเลยครับตัวแรกเฟอร์นันโดตอเรสครับไม่มีไม่ได้จริงๆนะครับปี patch หน้ามันก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับตึงกว่าเดิมซะด้วยซ้ำนะครับชอบครับชอบมากนะครับชอบมากเฟอร์นันโดตอเรสนะครับแดงนะครับตัวต่อมาก็ลูคัสโพโดสกี้ก็ยังใช้ได้นะครับจัดว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับลูคัสโพโดสกี้08 แดงนะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ยังคล่องแคล่วว่องไวนะครับไปกับบอลได้อยู่นะครับตัวต่อมาเป็นโคเซ่โบซิงวาครับโชเซ่โบซิงวาเป็นแบ็คขวาตัว top ๆเลยนะครับในยุคปัจจุบันในเกมนะครับปี patch หน้าเนี่ยพี่แกยังเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะครับคือเฟี้ยวมากนะครับคือแบบ เร็วครับแย่งบอลได้ดีไปกับบอลได้เติมเกมรุกเยี่ยมนะครับสำหรับโชเซ่โบซิงวานะครับคุณก็ควรจะมีมันเก็บไว้นะครับก็08แดงผมก็มองนักเตะก็ประมาณนี้ครับเป็นนักเตะที่เด่นๆแล้วยังมีคนใช้อยู่นะครับเนี่ยครับลองกวาดสายตาดูไปผมก็ไม่เจอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะปี08แดงที่ผมให้เขาไปต่อนะครับ ก็คือเฟร์นันโดตอเรสนะครับลูคัสโพโดสกี้แล้วก็โชเซ่โบซิงวาเป็น3ตัวเอกเลยนะครับส่วนตัวอื่นไม่ใช่ว่าจะไปไม่ได้นะครับมันก็ถ้าคุณบวกเยอะหรือคุณอะไรเนี่ยคุณมีอยู่แล้วคุณใช้มาดีเนี่ยคุณก็ใช้ต่อนะครับโอเคนะฮะถัดมาครับ ปี06บอลโลกปีนี้นะครับเนี่ยเยอะมากเลยนะครับพอนักเตะปี top ๆเนี่ยของแต่ละปีย้ายมาอยู่นี่หมดเลยนะครับตัวแรกครับไม่พูดไม่ได้ครับฟาบิโอคานาวาโร่ครับอย่างที่พูดไปคลิปที่แล้วนะครับโหสัตว์รัสเซียนะครับตัวนี้นะไม่มีคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ สุดยอดกองหลังของ patch นี้เลยนะครับสำหรับฟาบิโอคานาวาโรไปต่อครับไปต่อได้เลยนะครับบุฟฟอนก็โอเคนะครับแต่โกผมจะไม่ค่อยพูดถึงนะครับแล้วแต่คนชอบมิโลฟลับโครเซ่ได้ไปต่อนะครับ 06 WC นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ 10 WC เมื่อไหร่เข้ามาคุณต้องเปลี่ยนนะครับเพราะปีนั้นตึงกว่านะครับตอตตินี่ครับ 06 บอลโลกก็ยังได้ไปต่อครับคือปีนี้มันดีทุกตัวนะครับได้ไปต่อเกือบทุกคนเลยนะครับเฮนันเคสโปก็ได้ไปต่อครับลุยฟิโก้ก็ได้ไปต่อครับเล่นดีใน patch หน้านะครับลูก้าทูนี่06บอลโลกไม่แนะนำครับไม่แนะนำเลยครับไม่แนะนำนะครับนักเตะสไตล์นี้ปาติกเวล่ายังเป็น PDM ที่มีความน่าเกรงขามอยู่เหมือนเดิมครับโหดเหมือนเดิมครับใช้ได้นะครับใช้ได้ปีโลไม่เอานะครับเชฟเชนโก้ยังเป็นศูนย์หน้าตีระเบิดเหมือนเดิมนะครับยิงคมมากนะครับควรจะมีมันไว้เหมือนเดิมนะครับกาก้า06บอลโลกดีครับเก็บไว้ใช้นะครับตัวนี้เก็บไว้ใช้ต่อได้เลยนะครับเด็กๆนะฮะยังใช้ได้ดีอยู่นะครับสำหรับกาก้านะครับตัวต่อมาก็เป็นโบรดานินโยปี06 WC นะครับ โหดกว่า07อีกนะครับผมใช้อยู่นะครับยืนเป็นแบบตัวลุก CAM เลยนะครับก็ยังเป็นปีท็อปของพี่แกอยู่นะครับ ก็ แพรแมเตอร์ซักเกอร์ครับตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่เลยนะครับใน New Impact Engine นะครับแพรแมเตอร์ซักเกอร์นะครับเป็นกองหลังที่สารพัดประโยชน์ตัวหนึ่งครับนี่ครับตัวสูงใหญ่นะครับแล้วก็มีความคล่องตัวแถมมาด้วยนะครับเลยโหดนะครับ อีกตัวหนึ่งครับไมเคิลโอเว่นครับแจมแมวนะครับก็ ยังมีความเร็วความคล่องที่อันตรายอยู่นะครับใครเล่นบอลแทงๆหรือว่าท้ายเกมเอาพี่แกลงมาวิ่งบดกับกองหลังฝั่งตรงข้ามนี่ถือว่าโหดสัตว์รัสเซียนะครับอีกตัวหนึ่งครับเฟอร์ดินานด์06นะครับนี่ครับตัวนี้โหดจริงนะครับชอบมากนะครับ06บอลโลกนะครับสำหรับริโอเฟอร์ดินานด์นะครับโหดจริงนะครับตัวนี้ปีนี้โหดจริงนะครับมีไว้บวก2บวก3ก็เฟี้ยวได้แล้วนะครับก็เฟี้ยวฟ้าวนะครับเฟี้ยวฟ้าวว่าแพ้วแก้วนะครับ อีกตัวหนึ่งครับน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือ เซบาสเตียนเคลนะครับเซบาสเตียนเคลนะครับก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับสามารถไปยืนกองหลังได้ด้วยแล้วก็ยืน CDM ได้ด้วยนะครับสำหรับเซบาสเตียนเคลแต่ต้องบวกมันเยอะหน่อยนะครับ คือเท่าที่ดูเนี่ยประมาณบวก1บวก2เนี่ยไม่น่าจะพอใช้นะครับเซบาสเตียนเคลแล้วก็ตัวสุดท้ายครับ นั่นคือโซนแคมเบลนะครับก็ สนนราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับโซนแคมเบลนะครับก็ได้ไปต่อ นะครับได้ไปต่อใน patch หน้านะครับค่ายืนตำแหน่งน้อยไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่ที่เราบังคับด้วยแหละนะครับถ้าเราไม่ได้ไปเล่น manager นะครับก็สรุปนักเตะปี 2006 WC ที่ได้ไปต่อนะครับคานาวาโลครับ บุฟฟอนก็ไปครับโคเซ่ก็ไปนะครับตอตติก็ไปนะครับเคสโปก็ไปฟิโก้ก็ไปวิเอล่าไปครับเชฟเชนโก้ไปกาก้าไปโรนัลดินโญ่ไป นะครับไปหมดไปแม่งให้หมดนะครับแพ้แมเตซักเกอร์ก็ไปนะครับไปกับเขาด้วยนะฮะโอเว่นก็ไปนะครับลิโอเฟอร์ดินานด์ก็ไป โอเคครับเซบาสเตียนเคลก็ไปนะครับและตัวสุดท้ายก็คือโซนแคมเบลนะครับไปกันเลยนะครับโอเคครับปี06 WC นี่เยอะจริงๆนะครับตัวต่อมาครับ World Best World Best ถามว่าต้องดูไหมให้มันไปทุกตัวนะครับมันไม่ได้มาได้ง่ายๆนะครับมันหายากนะครับเพราะฉะนั้นให้แม่งไปทุกตัวแล้วกันนะครับถ้าคุณมีคุณเก็บไว้ใช้ต่อเลยนะครับคุณไม่ต้องคิดจะขายมันนะครับ World Legend ไปทุกตัวครับนะครับไม่ต้องไปสนใจมันมากนะครับถ้าคุณมีเก็บไว้ใช้ต่อเลยนะครับยกเว้นมีตัวเดียวที่ผมไม่ชอบก็คือแฟรงค์เดอบัวนะครับที่เหลือคุณเอาไปใช้ให้หมดเลยนะครับสำหรับ World Legend นะครับดีทุกตัวนะครับ ก็เกาหลีเขาทำ full team Legend กันเยอะแยะเลยนะครับตัวต่อมาครับปี 14 บอลโลกนะครับตัวที่จะได้ไปต่อมีดังต่อไปนี้ครับนี่เป็นปียอดนิยมของคนไทยเลยนะครับ ลีโอเนลเมสซี่ครับคุณได้ไปต่อนะครับแต่ ไม่ใช่ปี top นะครับไม่ใช่ปี top ของเขาแต่เล่นได้ ขอกินน้ำก่อนครับ ลีโอเนลเมสซี่ 14W เนี่ยยังไปต่อได้ครับยังสามารถใช้ได้อยู่เล่นได้ดีอยู่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ปี top นะครับโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโด 14W ได้ไปต่อนะครับโทมัสมุลเลอร์ W ได้ไปต่อนะครับ 14W ได้ไปต่อแต่ถ้ามี 10 บอลโลกเข้ามาเมื่อไหร่อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับเตือนไว้ก่อนนะครับอาเยนร็อบเบนนะครับไปต่อได้ไหม แนะนำว่าถ้าใครมี World Best ก็ไปใช้ World Best ก่อนครับหรือใครยังไม่อยากรอก็รอ 10 บอลโลกเข้ามานะครับแต่ถามว่ายังใช้ได้อยู่ไหมยังใช้ได้อยู่นะครับยังถือว่าไปแล้วกันนะครับ คาเมสโรดิเกส W นะครับ 14W ก็ไปได้ครับคุณก็ไปได้แต่มันจะมีคู่ต่อสู้ที่สูสีคือ 14T นะครับซึ่งวันนี้ผมจะไม่พูดถึง 14T เลยเรามาอยู่กับปัจจุบันกันดีกว่านะครับผมจะไม่พูดละ 14T นะครับเอาให้มันเข้ามาก่อนเดี๋ยวค่อยทำใหม่นะครับหลุยส์โซเลสครับได้ไปต่อครับโหดจริงนะครับยังได้ไปต่ออยู่นะครับมานูเอลนอยเออร์ไปต่อครับเนมาไปต่อครับมัสฮุมเมลไปต่อครับ ยังได้ไปอยู่นะครับดานิเอลสเตอร์ลิดไปต่อได้ครับการ์เรตเบลไปต่อได้นะครับอาซาก็เล่นได้ครับมาโกร้อย W 14W ไปต่อได้ครับเนี่ยไปได้เยอะนะครับป็อกบาก็ไปต่อครับ ป็อกบาไปต่อครับลามอสเตียโกซิวาไปต่อได้ครับลามอสเตียโกซิวาไปต่อได้ยายาตูเล่ก็พอไปได้ครับไปได้ไปได้นะครับคือยังใช้ได้อยู่หลายตัวแต่ไม่ใช่ปี top แล้วนะครับคือต้องย้ำนะครับว่าไม่ใช่ top ของเขาแล้วนะครับ เนี่ยยังไปเล่นได้นะครับวีดงวีดาวเนี่ยคุณก็ยังเอาไปใช้ได้อยู่นะครับกอตเซ่มากอตโลโค เซอร์กิโอกุนอาเกโรไม่เอาดีกว่านะครับปีอื่นดีกว่านะครับก็ ดาวิดอาราบานะครับก็ยังไปได้อยู่นะครับพี่แกยังเอาตัวรอดได้ทุกปีนะครับแบ็กซ้ายสามัญประจำบ้านของคนไทยนะครับก็ปี 14W ตัว top ทั้งหลายแหล่บอกเลยว่าคุณก็ยังใช้มันได้อยู่นะครับคุณยังใช้มันได้อยู่ยังโอเคอะรายชื่อนักเตะที่พูดไปอะแต่ว่ามันจะไม่ใช่ปี top ของเขาที่สุดแล้วเท่านั้นเองนะครับถ้าคุณอัปเดตหมดแล้วถ้าคืออัปเดต ทั้ง 14 ทีเข้ามาแล้ว 10 บอลโลกเข้ามาแล้วเนี่ย 14 ทีจะ drop ลงไปพอสมควรเลยนะครับแต่นักเตะที่พูดมาไปต่อได้ครับเล่นได้สบายครับ เมสซี่โรนัลโดนะครับมุลเลอร์นะครับล็อบเบนโรดิเกสนะฮะซัวเรสเนมาร์นอยเออร์ฮุมเมลนะครับโทนี่โค้ดไม่ดีนะครับช้านะครับดานิเอลสเตอร์ลินอาซากาเลตเบลมาโกลอยนะครับป็อกบาลามอสซิลบาตูเล่วีดาว เนี่ยไปได้ครับก็เซ่ก็ยังเล่นได้เลยนะครับเนี่ยไปได้หมดเลยครับไปได้หมดเลยดาบิดอาราบาครับไปครับให้มันไปนะครับเนี่ยที่พูดมายังเล่นได้ดีอยู่นะครับถ้าใครมีอยู่ก็ไม่ต้องแบบตกดากไปขายมันหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ จบ 14 WC แล้วครับเป็นการ์ดตำนานไทยนะครับ <laughs> จะเปิดทำไมนะครับคือเป็นการ์ดของคนไทยแท้ๆครับแต่คนไทยไม่ได้เล่นนะครับพูดไปแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ <laughs> รู้แล้วก็ช่วยแจกๆหน่อยกันนะครับแหม่แล้วครับเรามาถึงปีสุดท้ายนะครับที่ทุกคนโฟกัสกันนะครับก็คือปี 14 ที่จะอัปเดตไปเป็นปี 15 การ์ดนักเตะปี 2014 จะอัพไปเป็น 15 นะครับจะเป็นเลขลงโลโก้ 15 นะครับบนหน้าชื่อไม่ใช่ 14T นะครับอย่าเข้าใจผิด 14T คือ Team of the Season นะครับทีมยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับซึ่งมันจะเป็นอีกแพ็คหนึ่งแยกออกมานะครับใครที่ไม่มีความรู้เรื่องนี้ผมอธิบายให้ฟังนะครับซึ่งนักเตะปี 14 ที่ท่านมีอยู่จะอัพไปเป็น 15 นะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับตั้งแต่ปี 15 ที่ควรจะเก็บไว้นะครับที่แบบมึงเอามาเอาไปเล่นต่อได้นะครับโรนัลโดเมสซี่ไม่แนะนำเลยนะครับปล่อยมันไปเลยนะครับเผลอๆพลังลดเอาซะด้วยซ้ำนะครับปีหน้านะครับ ตัวที่มองว่ายังเล่นได้นะครับไปต่อนะครับมานูเอลนอยเออร์ครับ ยังใช้ได้ครับมานูเอลนอยเออร์นะครับเป็นปีที่ ปี 15 ที่ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะครับสำหรับมานูเอลนอยเออร์ครับตัวต่อมาคือเนย์มาร์นะครับเนย์มาร์ยังไปได้ครับยังไปวัดไปวาได้อาจจะไม่ใช่ปี top ครับแต่ว่าปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ เขามีแนวโน้มที่จะอัปเดตขึ้นเรื่อยๆครับค่าความเก่งของเขานะครับเขาอายุยังน้อยนะครับยังไปต่อได้ครับยังไปต่อได้สำหรับเนย์มาร์ตัวต่อมาคือแกเรตเบลนะครับที่เกาหลีก็ยังเล่นได้ครับนี่ผมก็เปิดนี่ครับของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับดูราคาเทียบไปเลยนะครับ ปี top ที่เขานิยมนะครับแล้วเขายังเล่นอยู่นะครับ นี่ครับ แกเรตเบลนะครับเกาหลีอยู่3.5 ล้านนะครับก็ราคาพอๆกับที่ไทยนะครับราคาพอๆกันเลยนะครับ ส่วนเนม่าเกาหลีก็อยู่ตัวละ5ล้านนะครับเรามาดูเนม่ากันก่อนนะครับก็พอกันครับพอกันความนิยมนะครับก็คือกลางๆนะครับใช้ได้นะครับใช้ได้แกเรตเบลนะครับได้ไปต่อนะครับลุยซัวเรสนะครับได้ไปต่อเหมือนกันนะครับราคาก็สูสีกับเกาหลีนะครับนี่ครับลุยซัวเรสนะครับ ลุยซัวเรสยังโอเคนะครับคุณยังสามารถใช้มันได้ดีอยู่นะครับก็ให้มันไปต่อแล้วกันนะครับอาเกโร่ครับไปต่อแน่นอนครับตัวนี้ปี 15 นะครับอัพแล้วก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมครับสำหรับเซร์คิโอกุนอาเกโร่นะครับใช้ได้ต่อนะครับตัวนี้นะฮะตัวต่อมาครับเตียโกซิลวาครับ แพทหน้าใช้ได้ดีนะครับใช้ได้ดีเลยนะครับแล้วค่าพลังของซิลวาเนี่ยอัพมาโดดมาด้วยนะครับแต่ไส้ในก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมากเท่าไหร่ ยังโหดเหมือนเดิมครับเตียโกซิลวาแพทหน้าซึ่งเหมาะกับ engine ด้วยนะครับสำหรับเตียโกซิลวาถ้าคุณจะใช้ปี 15 ก็ไม่เป็นไรครับอาจจะไม่ใช่ปี top แต่ใช้ได้นะครับกริสมันนี่ไม่เอานะครับตัวต่อมาครับอเล็กซิสซานเชสนะครับตัวนี้นี่ ทีเด็ดนะครับยังเป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบอยู่เลยนะครับสำหรับอเล็กซิสซานเชสนะครับ มีไว้ใช้เนี่ยอุ่นใจค่ะแน่นอนนะครับสำหรับอเล็กซิสซานเชสนะครับอันนี้ผมก็จะเปิดดูไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับอเล็กซิสซานเชสนะครับต้องมีครับต้องมีนะฮะ โอเคครับเปิดต่อครับซอนเฮนมินครับมันก็ยังเล่นได้อยู่ครับเกมเกาหลีนะครับเราก็ต้อง เข้าเมืองตาหลิวเราก็ต้องหลิวตาตามนะครับสำหรับ ซอนเฮนมินนะครับเก็บไปใช้ต่อได้เลยนะครับใช้ได้สบายมากนะครับตัวถัดมาก็คงจะเป็นตีโบกุกตัวนะครับคุณก็ยังใช้ได้อยู่นะครับสำหรับปี15นะครับยังใช้ได้อยู่นะครับ ตัวอื่นๆนะครับกำลังทยอยไล่ดูให้นะฮะว่าตัวไหนเนี่ยใช้ได้บ้างนะครับเจโรมบัวเต็งครับ ถือว่าแจ่มนะครับเชโรมบัวเต็งนะครับปี15ก็เก่งนะครับปีหน้านี่ยัง แพทหน้านี่โหดมากนะครับสำหรับเชโรมบัวเต็งคาเมโรดิเกสคุณก็ใช้ได้นะครับคุณได้ไปต่อนะครับแต่ว่าไม่ใช่ปี top เขาเลยนะครับเป็น top ไปปลายเลยนะครับ ก็ ไม่ดีเท่าไหร่แล้วนะครับมาติดแพทหน้าโดนลดยับเยินครับสังเกตราคาตกคลิปหายไว้วอดเลยครับมาติด ไปใช้ 14 ทีบวก1ดีกว่านะครับแต่มันยังไกลตัวก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันใช้ไปก่อนนะครับแพทหน้าอัพแล้วค่อยขายนะครับแต่ราคาคงตกยับเลยนะครับ พอวอกบาก็ยังไปได้นะครับพอวอกบายังพอเล่นได้นะครับเล่นได้ครับคุณได้ไปต่อนะครับแพทหน้านะครับในวันท็อปกี้ก็เล่นได้นะครับถือว่าไม่เลวนะครับถือว่าไม่เลวนะฮะก็ น่าจะมีประมาณนี้ครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับเควินเดอบรอยครับแพทหน้าโหดมากนะครับตัวเล็กแล้วคล่องตัวนะครับ status ก็เพิ่มนะครับเควินเดอบรอยน่าควรค่ากับการสะสมไว้พอสมควรครับ ครับก็นั่นก็เป็นนักเตะปี 2015 นะครับ 2014 ที่กำลังจะไปอัพไปเป็น 2015 ที่คุณน่ะควรจะเก็บไว้นะครับก็ขอไม่สรุปกันนะว่าไม่เยอะนะครับก็เอาเป็นว่าคร่าวๆครับโรนัลโดเมสซี่ไม่แนะนำนะครับที่แนะนำก็มีนอยเออร์ครับเนย์มาร์นะครับ กาเรตเบลครับหลุยส์ซัวเรสนะครับเซคิโอกุนอาเกโรนะครับเตียโกซิลวานะครับอเล็กซิสซานเชส นะฮะซอนเฮนมินนะครับซอนเฮนมิน ตีโบกุกตัวนะครับตีโบกุกตัวนะฮะ แล้วก็ เควินเดอบรอยนะครับแล้วก็เชลมโบเต็งคาเมสโรดิเกสก็ยังเล่นได้นะครับส่วนแฮร์รี่เคนนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปีที่มันดีกว่าปี15มานะครับซึ่ง ก็ไปใช้อันนั้นดีกว่านะครับมันก็คือ14ทีอีกแล้วแต่ไม่อยากจะพูดเยอะนะครับเอาเป็นว่า ถ้าใครใช้ปี15ก็ไม่ใช่ปี top ของมันครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับก็ไปต่อบุดบิดแหละแต่ว่า14ทีมาคุณเปลี่ยนแน่นอนนะครับก็บอกเลยนะครับคือถ้ามันไม่โหดเปี้ยงยิงฤดูกาล100ลูกขึ้นมาแตกคงไม่แซง14ทีแน่นอนนะครับ ก็ครบแล้วครับทุกชั้นปีครับเหนื่อยเลยครับหอบแดกเลยครับตอนนี้แล้วครับครบแล้วนะครับสำหรับ รีวิวนักเตะนะครับที่จะได้ไปต่อนะครับในแต่ละชั้นปีนะครับของ New Impact Engine นะครับก็เป็นไงกันบ้างครับผมก็ไม่รู้ว่า แต่ละท่านเนี่ย จะถูกใจหรือเปล่านะครับหรือว่า มีนักเตะที่คิดเหมือนผมตรงใจกับผม ไว้หรือเปล่านะแต่ว่าอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เกิดจากการวิเคราะห์แล้วก็ คิดแล้วก็ดูจากเซิร์ฟเวอร์เพื่อนบ้านเรานั่นเองนะครับแล้วก็ ทำให้ผมเนี่ยออกมาพูดในวันนี้นะครับซึ่ง ก่อนอื่นครับขอขอบคุณจริงๆครับสำหรับ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับที่แสดงความคิดเห็นเข้ามาแล้วก็ เขาเรียกว่า มีข้อเสนอแนะให้ผมตลอดเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยได้ตอนนี้ออกมาซึ่งเป็นตอนที่ทุกคนรอคอยจริงๆนะครับคุณจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อเนี่ยคือก็ลองเล่นมาแล้วหมดแล้วนะครับที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีแล้วก็ผมทำ research เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีประมาณเดือนหนึ่งเต็มๆนะครับก่อนที่ผมจะได้ออกมาพูดแบบนี้นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครตามผมมาตั้งแต่แรกๆยุค ZELFUR แรกๆเลยที่แบบ กับเจ็ตโกยที่จัดรายการอยู่ใน Talk Talk นะครับของ Garena นะครับก็ผมก็จะทำรีวิวนักเตะอย่างนี้แหละครับเสร็จแล้วสักพักหนึ่งผมก็เลิกทำนะครับเพราะว่าเหตุผลเดียวเลยขี้เกียจนะครับ สุดท้ายก็ได้กลับมาทำงานที่ตัวเองถนัดแล้วก็ตัวเองชอบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็รู้สึกโอเคแล้วก็ happy มีความสุขมากนะครับก็ คำพูดคำจาอันใดที่ไม่สมควรหรือไม่เหมาะสมหรือท่านมองแย้งหรือมองต่าง ไม่เป็นไรครับท่านสามารถบอกเราได้เลยนะครับก็ทั้งหมดเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวมันเป็นแค่ไกด์นะครับถ้าท่านชอบนักเตะคนไหนเล่นเข้ามือแล้วหรือว่าอะไรเนี่ยท่านเล่นต่อได้เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับเราไม่ได้บังคับให้ท่านต้องมาซื้อมาขายนะครับอันนี้ก็คือเกิดจากประสบการณ์ล้วนๆของผมแล้วผมก็อยากจะนำมาแชร์ให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบโดยทั่วกันนะครับก็ส่วนเรื่องพลังแฝงนะครับ คลิปที่แล้วผมลืมพูดนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในแพทหน้าแน่นอนนะครับใน New Impact นะครับบางตัวก็จะมี skill นิสัยส่วนตัวเพิ่มเข้ามาแล้วก็จะมีพลังแฝงอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วเตะบางคนก็จะมีลูกศรแล้วก็ปรับไม่ได้แล้วครับลูกศรบางคนอาจจะขึ้น3อาจจะลง2บางคนอาจจะลง3ขึ้น1อะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับว่ามันจะเป็นยังไงอันนั้นเดี๋ยวรอ patch หน้ามาเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันแล้วกันนะครับมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับส่วนกำหนดการอัพ patch นะครับเท่าที่ผมทราบมานะครับ อย่างเร็วคือสิ้นเดือนมกรานี้นะครับอย่างช้าก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็เป็นข้อมูลสุด Exclusive จาก Garena เลยนะกันนะครับก็แต่วันนี้ใครที่กลับมากรุงเทพแล้วเที่ยวกลับมาก็ Happy New Year ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับตอนหน้าครับสำหรับช่วงดีๆที่มีสาระของผมนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ